สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook สนับสนุนการเดินทางโดย World of Tank และ G-View สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว OverclockZone TV วันนี้เราก็จะขอพาเพื่อนๆเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มายังเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของน้ำหอม นั่นก็คือเมืองโคโลญประเทศเยอรมนีค่ะ แต่เอ๊ะ น้ำหอมเกี่ยวข้องอะไรกับ OverclockZone TV วันนี้เราไม่ได้จะพามาดูน้ำหอมกันหรอกค่ะ แต่เราจะพาเพื่อนๆมายังงานที่ได้ชื่อว่าเป็นที่สุดของชาวเกมเมอร์ นั่นก็คืองาน gamescom 2012 นั่นเอง งานในปีนี้ก็เต็มไปด้วยค่ายเกมยักษ์ใหญ่ที่มากันเกือบครบทุกค่าย และมาพร้อมกับเกมมันๆมากมายเลยล่ะค่ะ เราลองมาชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ สำหรับบูธแรกที่รอต้อนรับเราอยู่ในงานนะคะ ก็คือบูธของ Guild Wars 2 นั่นเอง ที่นำเอาน้ำพุและแสงไฟมาเป็นสื่อผสมเพื่อเป็นตัวแสดงรายละเอียดของเกม เป็นการต้อนรับผู้เข้าชมงานที่เต็มไปด้วยความสวยงามและแปลกตามากๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ค่ายเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Ubisoft ที่ขนเกมดังมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Assassin's Creed 3 Splinter Cell Hitman และ Far Cry 3 ทาง Capcom ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ขนเกมดังอย่าง Resident Evil 6 Devil May Cry Lost Planet Street Fighter X Tekken Okami HD และ JoJo ล่าข้ามศตวรรษมาให้ทดลองเล่นกัน เรียกได้ว่าสาวกค่ายนี้คงจะจุใจกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ Blizzard ก็เป็นค่ายยักษ์ใหญ่อีกค่ายหนึ่งที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญยังมาพร้อมกับ StarCraft 2 ที่หลายๆ คนกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ เพราะเป็นภาคต่อของเกม StarCraft ที่มีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้าไปอีกเพียบ รับรองได้เลยว่าภาคนี้จะต้องประสบความสำเร็จเหมือนภาคแรกอย่างแน่นอนค่ะ และอีกค่ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ EA หรือ Electronic Arts ก็ขนเกมดังอย่าง SimCity ภาคใหม่ Need for Speed FIFA 13 FIFA Manager 13 Battlefield 4 Crysis 3 ซึ่งทาง EA เองก็จะมีการเปิดตัว SimCity สำหรับเครื่อง Mac ในช่วงต้นปีหน้านี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีค่ายเกมดังอีกหลาย ๆ ค่าย ทั้ง Konami ที่นำเกมสุดฮิตอย่าง PES หรือ Pro Evolution Soccer มาให้ได้เล่นกันในงาน Namco Bandai ที่เรารู้จักกันดีจากการนำเอาการ์ตูนสุดฮิตมาสร้างเป็นเกมมากมาย ทั้ง Dragon Ball และ One Piece ก็มีเกมใหม่ ๆ มาให้ลองเล่นกันด้วยค่ะ ค่ายเกมรุ่นเก่าอย่าง 2K ก็มีเกมยอดฮิตในสมัยก่อนที่นำมารีเมคอย่าง XCOM มาเป็นแม่เหล็กดึงดูดชาวเกมเมอร์กันในงานนี้ด้วย แต่ที่เด็ดสุดของค่ายนี้เห็นจะเป็นเกม Rambo ที่ฮิตกันมาตั้งแต่สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีคนให้ความสนใจยืนต่อคิวรอเล่นกันอีกเพียบ ของเขาดีจริงๆค่ะ อีกหนึ่งสีสันภายในงานนี้ก็เห็นจะเป็นการแต่งตัวคอสเพลย์ที่ทำให้เรารู้สึกว่ากำลังอยู่ในโลกของเกมจริงๆ แต่ละคนก็จัดเต็มกันทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากบูธของเกมที่มีมาให้เล่นกันอย่างมากมายแล้ว อุปกรณ์เกมเมอร์เองก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันค่ะ อย่าง Creative ก็ขนเอาสุดยอดนวัตกรรมด้านระบบเสียง ทั้งการ์ดเสียงหูฟังและลำโพง มาสร้างประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเกม ให้แก่ชาวเกมเมอร์กันในงานนี้ด้วยนะคะ ส่วนค่าย Roccat สัญชาติเยอรมัน ก็ไม่พลาดที่จะมาปล่อยของกันในงานนี้ค่ะ ทางด้าน Corsair ที่เรารู้จักกันดี ก็ขนมาหมดทั้งเคส คีย์บอร์ด และหูฟัง และแน่นอนว่าการจะเล่นเกมให้ได้อรรถรสนั้นก็ต้องมีฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพ ในงานนี้ก็มีมาประชันกันหลายค่ายเลยล่ะค่ะ Gigabyte เองก็จัดเต็มทั้งการ์ดจอ อุปกรณ์ gaming gear Intel ก็นำเอา CPU ตัวท็อปมาใส่ในเครื่อง เพื่อให้บรรดาเกมเมอร์ได้พิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเกมที่หนักมาขนาดไหน เจ้าขุมพลังรุ่นนี้ก็เอาอยู่ เรียกความสนใจจากคนในงานให้มารอต่อคิวเล่นเกม F1 ได้อย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายงานในวันนี้กันที่บูธ World of Tank ที่ขนเกมมันสุดอลังการมาให้สาวกรถหุ้มเกราะ ได้ตื่นตาตื่นใจด้วยการถ่ายทอดภาพวิดีโอบนจอกำแพงขนาดยักษ์ เรียกได้ว่าคงไม่มีสมรภูมิรบที่ไหนยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วค่ะ และในปีนี้ World of Tank ก็ได้ขนหุ่นรบหุ้มเกราะขนาดยักษ์ มาให้แฟนๆ ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ และขอทิ้งท้ายด้วยการโชว์เซ็กซี่ของบรรดาสาวๆ กันนะคะ สำหรับวันนี้ทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักอย่าง World of Tank และ G-View ที่สนับสนุนการเดินทางของเราในครั้งนี้ค่ะ โอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ